เงิน สี่แสน กว่าบาทก็สามารถขับรถยุโรปได้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่รถยุโรปอย่าง บี เอ็ม เอฟ สิบ ตัวนี้ราคาลงมากๆนะ เหลือ สี่แสน กว่าบาท ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ เป็น บี เอ็ม Series ห้า ห้าสองห้า ดี เอฟ สิบ นั่นเองนะครับ สองพันสิบเอ็ด ครับ มาด้วยสีดำฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห ราคาเนี่ย ถูกเกินอ่ะ ถูกจริงๆนะฮะ แต่ในราคาถูกเนี่ยไม่ใช่เป็นรถชนหนักนะฮะ แล้วก็ไม่ได้กอไมล์นะฮะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมพาดูสภาพกันหน่อยนะฮะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ห้า รหัส ห้าสองห้า ก็คือรหัสพิเศษนะฮะ มาด้วยเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมัน ขับดีช่วงล่างดีนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่า โอ้โห แบบแรงอ่ะนะ อ่า กระจังหน้าโครเมียมครับ ไฟตัดหมอกอะไรมีมาให้นะฮะ เซ็นเซอร์นะฮะ มีหน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้า แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ ตัวสีสีดำตัวนี้เนี่ยมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กขนาดอยู่ที่ สิบแปด นิ้วครับ มาพร้อมกับยางพีลารี่ครับ สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดอกยางเหลือเยอะมากนะครับ อ่า ล้อแม็กก็สีเดิมๆของเขาเลยนะ ด้านข้างก็เป็นซีรีส์ห้านี่ถือว่าใหญ่นะ ข้างในกว้างเป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะครับ Comfort Access เนี่ย สี่ประตูเลย ออปชั่นดีนะครับ กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าได้นะฮะ อ่า ดูดิ สวยงามนะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่รูปทรงเนี่ยดูดีนะ ดูหรูหรานะครับ แล้วคันใหญ่นั่งสบายนะครับ อ่า ด้านท้ายครับ ไฟท้ายเอกลักษณ์ของ เอฟ สิบ นะฮะ อ่า เป็น แอล อี ดี สามเส้นนะฮะ สวยๆแบบนี้ โลโก้ ห้าสองห้า นะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าคนเล่นซีรีส์ห้าจะรู้ว่าจะมี ห้าสองศูนย์ กับ ห้าสองห้า ถ้า ห้าสองห้า เนี่ยจะแพงมากๆนะ ป้ายแดงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เกือบสี่ล้านนะ ตัวนี้แพงมากนะ คือแพงอ่ะ สามล้านกว่าต้องมีอ่ะนะ ถ้าเป็นรหัสนี้ ปลายท่อครับ เป็นปลายท่อแบบโครเมียมท่อคู่นะฮะ อ่า เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้นะ อ่า เปิดให้ดู กว้างมากนะครับ กว้างแบบใส่ถุงก๊อฟได้เลยอ่ะนะฮะ นี่ฮะ ภายในของเขานะครับ โอเค สิ่งที่ผมจะให้ดูก็เรื่องโครงสร้างครับ คุณดูได้ว่าสีพื้นเดิมไม่เงานะ ไม่ได้มีรถชนหนักแน่นอน รับประกันได้นะ โครงสร้างคันนี้ผมให้ inspection ตรวจแล้วเป็นโครงสร้าง A ไม่มีชนหนักนะครับ อ่า นี่ฮะ สวยเดิมนะ ข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย ก็จะมีช่องเก็บของอีกนะครับ ด้านล่าง นี่ อ่า ให้ดูพื้นหน่อย นี่ฮะ พื้นเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีชนหนักนะ ถ้าชนหนักเนี่ยมันจะดูออกเลยว่าพื้นจะมีพ่นสีเงาเงา อันนี้คือพื้นเดิมเขานะครับ โอเค นะ สวยตัวนี้ผมอยากให้ดูพื้นเดิมหน่อยว่า เฮ้ย รถมันไม่ได้ชนมา นี่เห็นไหม พื้นมันจะเดิมๆนะ ถ้าชนมาเนี่ยมันจะไม่เป็น มันจะไม่ได้เป็นสีเทาๆอย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบพ่นมา พ่นดำมาอย่างเงี้ยนะ โอเค ดูไม่ยากครับ ดูตะเข็บซ้ายขวานี่ก็รู้แล้วนะ อ่า อ่ะมาดูฝั่งขวาหน่อย คันใหญ่จริงนะบอกเลยขับ นุ่มนวลนะ เป็นรถที่อะไหล่มีเยอะมากซ่อมง่าย อู่ไหนก็ซ่อมได้ภายในครับ เบาะหนังสีครีมนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะตัดด้วยลายไม้ออกสีลายไม้สีดำนะครับกระจกไฟฟ้าอันนี้รู้สึกจะเป็นม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยมีกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเบาะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี memory สองจุดครับ นี่ให้ดูสภาพแผงนะก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะอ่าแต่สภาพหนังอะไรสวยงามเลยนะครับ scuff plate Mercedes เอ่อ BMW นะฮะ คอนโซลครับไฟหน้าระบบออโต้นะมีมาให้นะอันนี้เป็นพวกไฟตัดหมอกนะครับก็คอนโซลบอกเลยว่าสวยนะเป็นลายไม้สีดำนะฮะตัดด้วยสีเงินนะครับช่องแอร์ต่างๆใช้งานได้ปกติครับผมนี่นะฮะคีบต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะฮะออปชันต่างๆใช้งานได้ปกติในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัยซีรีส์ห้า ห้าสองห้าเนี่ยรหัสพิเศษจะได้เป็น Paddle Shift มาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มี Multi Function ทั้งสองฝั่งนะครับพวงมาลัยครับสภาพพวงมาลัยก็ยังโอเคนะพวงมาลัยก็มีรอยนิดหน่อยนะตามการใช้งานแต่ว่าผมว่าโดยรวมเนี่ยถือว่า โอเคอะนะกับราคา สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมจัดโปรนะ นี่ฮะ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเลขไมล์เยอะหน่อยนะแต่ว่าเราขายในราคาถูกนะฮะตามสภาพของรถจริงๆนะครับอ่านะเข้ามาทดลองขับได้นี่เห็นไหมจะมีโลโก้เขียนว่าดีเซลนะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ อาแพนต่อไปก็จะเป็นจอครับโหจอซีรีส์ห้าคันนี้จะบอกเลยว่าใหญ่มากนี่เป็นจอขนาดใหญ่นะฮะ มีตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าดูข้อมูลตัวรถได้นะฮะนี่ vehicle information vehicle status เนี่ยสามารถดูได้เลยว่ารถคันนี้ เนี่ยพร้อมไหมยางพร้อมไหมนะฮะ น้ำมันเครื่องนะฮะ Service Requirement นะครับนี่เห็นไหม Brake Fluid Engine Oil ทุกอย่าง ขึ้นโอเคหมดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าพร้อมใช้งานนะครับอ่ามีการ service มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีใบเสร็จต่างๆให้ดูนะฮะอ่าเพิ่ง service มาเลยนะฮะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะคันนี้ของเหลวอะไรก็โอเคหมดแล้วนะฮะ จออะไรก็ใหญ่นะซีรีส์ห้าเนาะคอนโซลกลางก็จะเป็นในส่วนของ ลายไม้นะฮะอ่าคอนโซลกลางลายไม้สวยๆเลยนะช่องแอร์ต่างๆสวยงามนะใช้งานได้ปกตินะครับคีบต่างๆโอเคนะครับผมตรวจสอบสภาพแล้วก็ก็ผมว่าใช้งานได้ปกติเลยนะอันนี้ไฟ เนาะไฟช่วยเหลือขอทางเนาะไฟฉุกเฉินแล้วก็นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นระบบ วิทยุอันนี้ก็เป็นระบบแอร์แอร์เป็นอุณหภูมิแยกซ้ายขวาครับแอร์เย็นนะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะ ปุ่มต่างๆสวยงามนะ สภาพพร้อมใช้ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือครับ สวยงามเหมือนกันนะไม่ลอกนะครับภายในเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่า สวยนะกุญแจครับนี่เป็น keyless push start มีปุ่มเปิดฝาท้ายนะฮะ นี่ก็เป็นคอนโซลกลางนะฮะนี่ วางแก้วได้สองช่องนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเกียร์ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ นะมี Tiptronic ด้วย มีเกียร์ Tiptronic ด้วย สามารถเปลี่ยนเกียร์ manual ได้นะ ตัว M ตัวนี้ โหมดครับ โหมด sport comfort eco นี่ปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮให้มาครบ ออปชั่นเนี่ยดีมาก คอนโซลกลางสวย เป็นลายไม้สีดำนะฮะ นี่เกะ อันนี้จะเป็น อ่า น่าจะเป็นที่ใส่ของเหมือนกันนะครับ โอเคนะ แล้วก็นี่ก็เป็น iDrive นะ เอาไว้ดูข้อมูลตัวรถนะครับ ไว้ควบคุมวิทยุ มาดูตรงที่เท้าแขนหนังต่างๆ โอเคนะ สวยงาม เป็นหนังสีครีมนะฮะ นี่ฮะ เปิดได้ปกตินะครับ ก็ดูข้างในมีช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ สภาพเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะนี่ แผ่นต่อไป คอนโซลต่างๆสวยงาม แผงประตูต่างๆสวยงามนะฮะ อ่า แล้วมาดูเบาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู พอดีเป็นเบาะสีครีมกลัวจะเลอะ อ่ะ เปิดให้ดูก่อน สภาพครับ นี่ฮะ กิฟครับ เบาะหนังใหม่นะฮะ อ่า ทำให้ใหม่เลยนะครับ บอกเลยว่า คือคุณได้รถที่พร้อมใช้อะนะฮะ นี่ฮะ คุณดูได้เลยว่าไม่มีรอยขาดแน่นอน เพราะนี่คือเบาะหนังใหม่ทั้งชุดครับ นี่ฮะ ใหม่เลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว นี่คุณดูตามขอบนะฮะ ได้ต่างๆสวยงามใหม่กิฟ เบาะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่ฮะ อ่า ก็ตัวท็อปอะเนาะ ซีรีส์ห้าห้าสองห้าตัวนี้นะครับ เนี่ยคุณดูดิ นะ ภายในสวยเลยนะฮะ อ่ะ ดูด้านหลังครับ ต้องบอกว่ากว้างอยู่แล้วนะ ซีรีส์ห้า นี่ แผงประตู นี่ไม่มีขาดนะ หนังต่างๆสวยงามนะครับ แล้วก็มีม่านด้านข้างนะครับ ดึงขึ้นมาเกี่ยวได้นะครับ ตัวนี้นะ ยังไม่พอนะ มีม่านตรงนี้ด้วยนะ คือออปชั่นก็ครบจริงๆ นี่ มาเกี่ยวนี้ได้นะครับ คันนี้มีม่านด้านข้าง ม่านด้านหลังหมดเลย เนี่ย สภาพพร้อมใช้งาน อ่ะ แพนเข้าไปข้างในฮะ แอร์หลังมีนะ สองช่อง พรมกระดุมมีมาให้ครับ แล้วคุณดูเบาะก่อน ทั้งหมดนี้เบาะหนังใหม่ครับ นะ ก็ต้องบอกว่าคุณได้รถในราคา สี่แสนกว่าบาทที่พร้อมใช้นะครับ ลองมา test drive ลองมาขับได้ครับ ขับดีนะ อ่า นะ ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี้ยผมบอกเลยว่า ผมจัดโปรนะ ต้องไปเร็วแน่ๆนะฮะ คันนี้ก็จริงๆเจ้าของเดิมมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ นี่ให้ดู นี่ เครื่องยนต์ ห้าสองห้า นี่ เป็นไง สองพัน ซีซี twin power turbo เนี่ย เสียงเครื่อง สตาร์ทอยู่นะฮะ เสียงปกติไม่ดังนะฮะ ไม่มีโซ่นะเขาเรียกนะ ไม่มีเสียงโซ่ดังอ่ะนะ ในเครื่องดีเซลคนจะรู้ ตอนนี้มีการดูแลมาหมดแล้วนะครับ นะ ซ่อม maintenance มีใบเสร็จนะครับ อ่า ก็มี service ใหญ่มาแล้วนะฮะ ใครอยากจะได้ไปใช้นะ ถ้าไม่ติดเรื่องเลขไมล์ผมบอกเลย ใช้ได้ครับ นะ มี service มาแล้วนะฮะ แล้วเรื่องโครงสร้างนะ เมื่อกี้ดูแล้วนะ น็อต น็อตอะไรเนี่ย น็อตฝากระโปรงนะ อ่า โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีชนหนักนะ รับประกันได้นะ มีแค่เก็บสีเนี่ยนะฮะ นี่เลขตัวถังเช็คได้นะครับ เนี่ยนะ คุณดูสภาพนะฮะ เนี่ยชุดแผงคานหน้าต่างๆนะครับ นะอ่าคันนี้ inspection ตรวจแล้วเกรด A ครับนะโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะก็ฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์พระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมสวัสดีครับ